เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการจัดแมตช์การกุศลระหว่างทีมของเราที่จะฟาดแข้งกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีซึ่งจะเป็นการประทะกันระหว่างนักเตะระดับตำนานของทั้งสองสโมสร นี่จะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีสำหรับแมตช์แห่งความทรงจำที่ทีมลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือทางเชลซีมาได้สำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกเมื่อฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ซึ่งเป็นแมตช์ที่ช่วยให้ทีมของเรากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนจะคว้าแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ในปาฏิหาริย์ที่กรุงอิสตันบูลมาครองได้สำเร็จ ล่าสุดมันก็มีการยืนยันรายชื่อของนักเตะของทีมเราที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแมตช์การกุศลในนัดนี้มาแล้วอย่างน้อยถึง ห้า คน เริ่มมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างทางเจอร์ซี่ดูเดะที่ก็เป็นฮีโร่ของทีมเราสำหรับการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในปีดังกล่าวซึ่งในตอนนี้เขาจะกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมของเราอีกครั้ง อีกหนึ่งคนก็คือทางชิปวิลซิเซ่ซึ่งก็อยู่ในทีมชุดแชมป์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเขาจะกลับมาเป็นตัวเลือกในแนวรุกให้กับทีมของเรายืนเคียงข้างกันกับทางร็อบบี้คีน ในส่วนของแนวรับมันก็คอนเฟิร์มแล้วว่าทางฟาบิโอ ออเรริโออดีตแบ็กซ้ายและชีมี่ตอเร่ก็จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมของเราสำหรับเกมการกุศลในนัดนี้ด้วย ทั้งนี้ในการจัดแมตช์การกุศล แปด ครั้งหลังสุดระหว่างการฟาดแข่งกันของอดีตดาวเตะระดับตำนานทั้งหลายสามารถจะสร้างเงินทุนมาช่วยการกุศลได้มากกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว และหากนับเฉพาะในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็ช่วยเพิ่มยอดให้กับมูลนิธิของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราให้สามารถช่วยเหลือผู้คนได้เพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คนกันเลยทีเดียว ทั้งนี้การระดมทุนจากแมตช์การกุศลของอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราเหล่านี้ก็เป็นกลยุทธ์ใหม่ของทางมูลนิธิจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้อย่างน้อยถึง ห้าแสน คนภายในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะดูแลในเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจของผู้คนเหล่านั้นเป็นหลัก สำหรับการเผชิญหน้าระหว่างตำนานของลิเวอร์พูลของเรากับตำนานของทางเชลซีนั้นได้ถูกกำหนดการเอาไว้จะฟาดแข่งกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ที่สนามแอนฟิลด์ของเรา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์ล่าสุดของอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์ที่น่าจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อพวกเขากันบ้าง นั่นก็คือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากพวกเขากลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งด้วยการบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซได้ที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง แต่แม้กระนั้นพวกเขาก็ต้องสังเวยด้วยอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในแนวรุกของพวกเขาอย่างทางบูกาโยซาก้าสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษที่มาได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมและทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป จากนั้นมันก็มีภาพหลุดตอนที่เขากำลังเดินทางออกจากสนามซึ่งพบว่าเจ้าตัวต้องใช้ไม้ค้ำยันเพื่อพยุงการเดินกันเลยทีเดียวซึ่งทำให้มันเป็นที่คาดหมายกันว่ามันน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักหนาพอสมควรซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของตัวมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของพวกเขาเองหลังเกมที่ระบุไปในทิศทางนั้นว่าตัวของเขาเองก็รู้สึกเป็นกังวลใจกับอาการบาดเจ็บของนักเตะในครั้งนี้ ภายหลังมันก็มีการยืนยันตามมาว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งล่าสุดทาง The Times สำนักข่าวที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันความกังวลใจดังกล่าวข้างต้นว่าตัวของนักเตะจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานหลายสัปดาห์ด้วยกันซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทางอาร์เซนอลที่ในตอนนี้พวกเขาก็ตามหลังทีมของเราอยู่แล้วถึงหกคะแนนแถมลงเล่นมากกว่าอีกหนึ่งนัดด้วย มันดูเหมือนว่าทางบูกาโยซาก้าจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงทางด้านขาขวาของเขาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ด้วยกันนะ The Times ระบุ ซาก้าจะพลาดการลงสนามช่วยให้อาร์เซนอลฟาดแข้งกับทางอิปสวิชทาวน์ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่อนข้างจะแน่นอนซึ่งนั่นจะเป็นโปรแกรมนัดแรกจากสิบนัดที่พวกเขาจะต้องลงเล่นจากตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงช่วงสิ้นเดือนมกราคม จากกรอบเวลาดังกล่าวข้างต้นที่ทาง The Times ได้ระบุออกมานั้นเราก็ต้องมาดูกันเลยว่าในสิบนัดที่พวกเขาไม่สามารถจะใช้งานทางซาก้าได้นั้นอาร์เซนอลจะทำแต้มหล่นไปเพิ่มเติมอีกกี่คะแนนกัน หลังจากมันมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วในกรณีของทางโรดี้มิดฟิลด์คนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่การบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวก็ส่งผลกระทบต่อทั้งทีมที่ทำให้ฟอร์มของพวกเขาดับวูบกันไปเลยทีเดียวจนหลุดจากวงโคจรลุ้นแชมป์ไปก่อนเพื่อน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับหนึ่งในนักเตะที่สำคัญมากที่สุดสำหรับทีมของเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางมูฮัมหมัดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หลังจากเจ้าตัวเองเหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียงหกเดือนเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ นั่นจึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาตามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจจากบรรดาทีมเงินถุงเงินถังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งสโมสรจากตะวันออกกลางที่ก็เคยมีความพยายามในการจะตามทาบทามเขามาแล้วย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว หลังเกมที่เราฟาดแข้งกับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์และคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงามถึงหกประตูต่อสามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ซึ่งตัวของทางซาร่าเองก็ระเบิดฟอร์มเทพกดไปถึงสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนักข่าวก็มีการเอาไมค์เข้าไปจ่อปากสอบถามเขาเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของตัวเองที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลใดๆออกมาเพิ่มเติม แต่แม้กระนั้นก็ดูเหมือนว่าทางนักข่าวเองก็จะไม่ลดละความพยายามที่จะตามไปกดดันเอาคำตอบจากตัวของเขาให้ได้และมีการยิงคำถามตรงใส่ตัวของนักเตะไปอีกครั้งว่าสรุปแล้วเขาจะต่อสัญญากับทีมของเราหรือไม่อย่างไรกันซึ่งตัวของซาร่าก็ยังคงย้ำจุดยืนเดิมของเขาว่าไม่คิดจะให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ออกมา ไม่นะผมไม่ขอตอบคำถามนั้นนี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ซาร่ายืนยันกลับมา นั่นทำให้เรายังคงต้องติดตามดูกันต่อไปหลังจากมันมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าสโมสรพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาให้จบภายในช่วงสิ้นปีนี้ให้ได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของทางเวอร์กิลฟานไดปะกหลังกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันกับเพื่อนร่วมทีมอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดังกล่าวข้างต้นเมื่อโจ้ตัวเองก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น ก่อนหน้านี้ตัวของฟานไดเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยกการ์ดสูงมาโดยตลอดและพยายามจะเลี่ยงการตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาซึ่งหนนี้เจ้าตัวก็ถูกนักข่าวเข้าไปกดดันด้วยเช่นเดียวกันและเขาก็พยายามจะหลบหลีกไม่ตอบคำถามออกมาแบบตรงๆและพูดแค่เพียงว่ามันยังไม่มีข่าวอัปเดตอะไรให้กับพวกนักข่าวนะ ไม่เลยผมยังไม่มีอะไรจะพูดนะฟานไดกล่าว มันไม่มีการขีดเส้นตายหรืออะไรทั้งนั้นเอาไว้เราค่อยมาดูกันว่าอนาคตจะนำตัวผมไปสู่ที่จุดไหน เมื่อถูกสอบถามต่อไปเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาถึงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ตัวของฟานไดก็ยิ่งรูดซิปปากไปมากกว่าเดิมและบอกว่าเขาขอโฟกัสกับเกมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ ผมขอโฟกัสที่เกมกับทางเลสเตอร์ก่อนนะฟานไดกล่าว ในตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือการกลับไปพบกับครอบครัวของผมและมีช่วงเวลาแห่งความสุขของเราสักสองวันจากนั้นเราจะกลับมาและมีสมาธิอย่างเต็มที่ในเกมกับทางเลสเตอร์ นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมคิดในตอนนี้นะส่วนเรื่องอื่นๆเอาไว้ค่อยมาว่ากันทีหลัง ทั้งนี้เราจะเห็นได้เลยว่าสไตล์การตอบคำถามของตัวซาร่าและฟานไดดังกล่าวข้างต้นนั้นค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือพยายามจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขากับนักข่าวนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของสตาร์ดังของทีมเราอีกหนึ่งคนอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อในสามคนดังกล่าวข้างต้นนั้นคนที่เราน่าจะเป็นกังวลใจมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดต่างก็เหลือสัญญากับทีมถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เหมือนเหมือนกัน แต่ในรายของทางเทรนต์นั้นเขากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่หวังจะทำตัวเป็นตายอยู่จ้องจะพรากตัวนักเตะไปจากทีมของเราหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรประสบความล้มเหลวไป ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางฝั่งของสื่อประเทศสเปนที่พยายามจะโหมขึ้นมาว่าสาเหตุหลักที่น่าจะทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประสบความล้มเหลวไปก็เป็นเพราะเรื่องของตัวเงินและข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของเขาที่สูงโอเวอร์เกินกว่าความเป็นจริงไปมาก และมันมีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าตัวของทางเขาเองอยากจะได้ค่าเหนื่อยในระดับเดียวกันกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ได้รับอยู่ที่ตัวเลข สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์จากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เลยว่ามันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อเขามีการสอบทานเรื่องนี้กลับไปยังแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของเราเองซึ่งเป็นถึงระดับผู้บริหารคนหนึ่งและก็ได้รับคำยืนยันกลับมาว่าข้อเรียกร้องของตัวนักเตะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและไม่ได้สูงเกินกว่าที่ทีมของเราจะรับได้ แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือแหล่งข่าวไม่ได้บอกมาว่าสุดท้ายแล้วตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นจะตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปหรือไม่อย่างไรกันเพียงแค่ยืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นที่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องของตัวเลขและการเงินอย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจกันไป ทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งดีลที่เราจะต้องมาติดตามดูผลกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง ว่าหนึ่งในคนที่มีข่าวกับทีมของเรามากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเรอัลโซเซียดาดหลังจากเขาเกือบจะได้ย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอยู่รอมร่อก่อนสุดท้ายมันจะเป็นตัวของนักเตะเองที่เปลี่ยนใจและเลือกที่จะอยู่ค้าแข่งกับทางต้นสังกัดปัจจุบันต่อไป แม้กระนั้นเมื่อกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้กระแสข่าวเรื่องการคว้าตัวเขามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราก็ถูกกระพือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากตัวของทางซูบิเมนดี้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เป็นในเลยว่าเขาไม่คิดว่าโอกาสในการย้ายไปอยู่กับทางสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลนั้นจะเข้ามาเพียงแค่หนเดียวในชีวิตและเจ้าตัวก็เชื่อว่ามันอาจจะมีครั้งที่สองตามมาก็เป็นได้ แต่แม้กระนั้นเราก็มีการรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วว่าโอกาสการย้ายทีมของซูบิเมนดี้ในช่วงกลางฤดูกาลนั้นน่าจะเป็นไปได้ยากและมันก็คงจะมีโอกาสมากกว่าหากรอเป็นถึงช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า ล่าสุดทางโรเบโตโอราเบ้ผู้อำนวยการฟุตบอลของทางเรอัลโซเซียดัดก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงไปในแนวทางเดียวกันแล้วก็บอกอีกด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ตัวของทางซูบิเมนดี้นั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางเรอัลโซเซียดัดที่ตัวเลขหกสิบล้านยูโรหรือคิดเป็นราวห้าสิบล้านปอนด์แต่แม้กระนั้นสิ่งที่อาจจะสำคัญมากกว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาก็คือมันอยู่ที่ว่าตัวของนักเตะต้องการอะไรและอย่างไรกัน มันมีข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขเรื่องค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่นะโอลาเบ้กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทางมาก้าสื่อชั้นนำของประเทศสเปน แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการที่ตัวของทางมาตินนั้นแสดงให้เห็นเลยว่าความตั้งใจของเขามันอยู่เหนือกว่าเงื่อนไขเหล่านี้ จนกระทั่งถึงวันนี้เราได้เห็นพฤติกรรมที่เขาได้แสดงออกออกมาและผมก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมานั่งเป็นกังวลหรือหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้นะ เขาเองอาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่บ้างซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่คำยืนยันจากผู้บริหารของทางเรอัลโซเซียดัดดังกล่าวข้างต้นแล้วแม้แต่ตัวของทางซูบิเมนดี้เองก็ออกมาย้ำเช่นเดียวกันว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมออกไปกลางซีซั่น มันมีข่าวลือเสมอนะและในตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่เดือนมกราคมซึ่งมันก็ย่อมจะมีกระแสข่าวออกมาเป็นเรื่องปกติซูบิเมนดี้กล่าว แต่ผมไม่อยากจะไปเสียเวลาเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้นะเพราะมีความสุขกับแนวทางการรับมือเรื่องเหล่านี้ของผมและผมก็จะทำมันเช่นนั้นต่อไป นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถบอกได้ในตอนนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราและก็เป็นผู้เล่นในแนวรุกเสียด้วย นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่เจ้าตัวเองก็ตกเป็นกระแสข่าวลือเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วด้วยซ้ำไปแต่เขาเองก็ยืนยันมาโดยตลอดว่ายังคงมีความสุขดีกับทางสโมสรของเรา แม้กระนั้นการที่มันกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะกลางฤดูกาลในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้กระแสข่าวลือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาก็ถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันถึงขั้นที่มีสื่อบางเจ้ามีการกล่าวอ้างกันออกไปด้วยซ้ำไปว่ามีโอกาสสูงมากที่ทางดิอาซจะย้ายออกจากทีมเราไปสู่สโมสรยักษ์ใหญ่ทีมอื่นๆในทวีปยุโรปหลังจากเจ้าตัวไม่พอใจข้อเสนอต่างๆที่สโมสรได้ยื่นให้กับเขาทั้งนั้นที่หากเราย้อนไปดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วตัวของทางดิอาซเองก็ยังคงมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่กดดันให้สโมสรของเราจะต้องเร่งรีบในการขายนักเตะเพราะหวั่นว่าจะเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลยซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างกับเคสของสามสตาร์ดังข้างต้นอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของทางดิอาซเองก็กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการแข่งขันฤดูกาลนี้นับตั้งแต่ที่ได้ทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่เข้ามาปรับจูนเกมการเล่นของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจบสกอร์ทำให้เจ้าตัวมีส่วนร่วมกับการทำประตูในฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง สิบสี่ ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบสาม นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป สิบเอ็ด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำไปอีก สาม แอสซิสต์ ล่าสุดทางฟลอเรน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชันภาษาเยอรมันก็มีการออกมายืนยันในสิ่งที่เรารายงานให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าแล้วว่าทางดิอาซเองมีความสุขอย่างยิ่งในถิ่นแอนฟิลด์และไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใด แม้มันจะมีกระแสข่าวลือออกมามากมายแต่หลุยส์ดิอาซในตอนนี้ไม่มีแผนการที่จะย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งจะทำไป สอง ประตูใส่ทางท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อคืนก่อนโน้นและเขาก็รู้สึกโอเคมากๆกับทางสโมสรในตอนนี้มันไม่มีการเจรจาพูดคุยใดๆกับทางสโมสรอื่นเลยนะ แฮชแท็ก ลิเวอร์พูลฟุตบอลครับ ปีกรายนี้มีสัญญาผูกมัดกับพวกเขาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และตัวของเขาเองก็มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับทางอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ดิอาซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยหลังจากก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่ถูกกล่าวอ้างมากที่สุดว่าดิอาซอยากจะย้ายไปลงเล่นให้ก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ซึ่งผมเองก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าคนที่อยากจะไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาจริงๆนั้นไม่ใช่ตัวของทางดิอาซหากแต่เป็นคุณพ่อของเขาที่ออกมากล่าวเรื่องนี้ไปหลายต่อหลายครั้งแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะเห็นลูกชายย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นู แต่หากเรามาย้อนดูบทสัมภาษณ์ของตัวดิอาซเองเขาไม่เคยพูดอะไรไปในทำนองนั้นเลย ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ออกมายืนยันข้อมูลที่ทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเปิดเผยออกไปเมื่อสักครู่ว่าทางดิอาซเองยังคงมีความสุขดีกับทางสโมสรของเราและก็ไม่มีแผนการที่จะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาอีกด้วย ก่อนหน้านี้เราเคยยืนยันไปแล้วว่าหลุยส์ดิอาซมีความสุขกับทางลิเวอร์พูลนะลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ เขามีความสุขกับผู้จัดการทีมและไม่ได้มีความคิดถึงเรื่องการย้ายทีมไปในอนาคตอันใกล้เลย นี่ถือเป็นข่าวดีสำหรับเดอะเรดทุกคนแต่น่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่มีความพยายามจะแพร่สะพัดข่าวลือเกี่ยวกับทางบาร์เซโลนาออกมา เมื่อไม่กี่วันที่แล้วทางมุนโดเดปอร์ติโบก็มีการรายงานข่าวออกมาว่าดิอาซเป็นเป้าหมายตัวหลักของทางบาร์เซโลนาและมีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าตัวของเขาเองพยายามจะผลักดันการย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามต่อให้มันจะมีการรายงานข่าวออกมาแบบนั้นแต่แนวความคิดเรื่องการจะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนานั้นตัวของนักเตะเองได้โยนทิ้งใส่ถังขยะไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มีความคิดที่อยากจะอำลาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปเลย จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นทั้งจากทางฟลอเรนแพทเทนเบิร์กและลิเวอร์พูลเอ็กโคเองก็แทบจะยืนยันการันตีอนาคตของดิอาซได้ดีที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ